ที่ได้วางแบบปฏิบัติตั้งแต่การพิจารณากายพิจารณาจิตธาตุสี่ขันธ์ห้ารูปกับนามทั้งหลายเนี่ย คือวางไว้เนี่ยตาม แนวของ สังโยชน์ ทั้ง10ประการ สังโยชน์ที่10ประการแล้วก็รู้เรื่องกันอยู่แล้วคืออะไรแต่นี้สังโยชน์เบื้องต้นคือสักกายะซึ่งเกี่ยวกับกาย นั่นหมายถึงว่า พระเจ้าเน้นกายก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าความรู้ในชั้นของกายไม่ผ่าน มันยากมากที่จะเข้าไป ดูจิตเลยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าปฏิบัติโดยการดูจิตแล้วจะไม่สามารถทำลายสักกายะได้นะ ทำได้แต่ว่า ความเป็นไปได้เป็นไปได้ น้อยมากถ้าจะให้ได้100เนี่ย ความเป็นไปได้แค่ 1% จากการพิจารณากายเนี่ยความเป็นไปได้ 100% เลย ยิ่ง พิจารณากายแล้วเข้าไปหาจิต เพราะฉะนั้นใครจะเป็นจำนวน1ใน100เนี่ยก็ เราก็ต้องเข้าใจว่าจำพวกนั้นมีอยู่ แต่น้อยมากนะที่จะสามารถจับดูจิตปุ๊บแล้วก็ ทำลายได้เลยนอกจากผู้มีอุปนิสัยของพระปัจเจกะ มีอุปนิสัยพระเจกะนี้ ไม่มีอะไรมากกิจไม่มากธุระไม่มาก เห็นแค่สองสิ่งกระทบกันปุ๊บ ก็จิตก็ดูการเกิดดับก็ สิ้นอาสวะแล้ว แต่นี้ไม่ลำบากในเรื่องการพิจารณา แล้วก็ อุปนิสัยของ อรหันตสาวกสาวกที่มีปัญญารู้ฉับพลันอันนั้นก็1ใน100 1ในล้านก็ว่าได้ แต่นี้อาตมาประมวลมาจากชั้นของบุคคลทั่วๆไป ไม่ได้พูดถึงผู้ที่มีบุญมากบารมีมาก ในชั้นนั้นในชั้นทั่วๆไปที่จะต้องแก้ไข สักกายทิฏฐิสังโยชน์เนี่ยซึ่ง นับไปตั้งแต่อินทรีย์ที่อ่อนแบบ ละอ่อนมากๆชั้น ธรรมานุบาล <laughs> แต่พวกเราไม่ใช่ธรรมานุบาลนะพวกเรา เลยอนุบาลมาแล้ว ทีนี้ เมื่ออาตมามองสังโยชน์เป็นหลัก โดยการยึดถือแนวทางการละ ตาม ข้อสังโยชน์ที่พระเจ้า บัญญัติไว้ ว่า บุคคลละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ เรียกว่าโสดาบัน นั่นเป็นคำกำกับไว้ตายตัวชัดเจนว่า ความเป็นโสดาบันเนี่ยเกิดจากการละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสอันนี้ไม่ได้พูดถึงกิเลสตัวอื่นนะ ไม่พูดถึงนะพูดถึงแค่สังโยชน์นี่นะ แน่นอนว่าถ้าเราละเนี่ย เราละสังโยชน์เนี่ยในสมัยนี้จะพูดถึง หลักการว่าทำไมจะต้องให้มีการพิจารณากายพิจารณาจิต สังเกตว่า อารูปพรหมเนี่ยเขามีแต่จิตล้วนๆไม่มีกาย อารูปพรหมเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ไหม
ไม่ได้
มีแต่จิตมีแต่นามอย่างเดียวนะรูปไม่มี
ไม่ได้ ไม่ได้
แน่ใจนะ
แน่
ฮะ
ไม่ได้
นั่นเองจึงเป็นเรื่องที่อาตมากำกับไว้ตลอดว่าถ้าจะดูจิตอย่างเดียวเนี่ย ยากมากนะยากมากแสดงว่าการใครดูได้แสดงว่าเคยผ่านชั้นของการดูกายมาแล้วแต่คงจะไม่มากนะอาจจะเป็นเพียงแค่ผ่านแบบว่ามีพื้นฐานรองรับ ถ้าจะบรรลุนะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดูจิตอย่างเดียวแล้วบรรลุ ใช่ไหมอรูปพรหมมีจิตอย่างเดียว ไม่มีรูป บรรลุธรรมไม่ได้ พระเจ้าจึงบอกว่าอาราธดาบสอุทกดาบส ซึ่งบรรลุถึงอรูปฌาน ในสมาบัติ8ตามไปสอนไม่ได้ แต่รูปประพรหม11พระเจ้าตามไปสอนอยู่นะมีพกาพรหมเป็นที่ตั้ง ไปเทศโปรดอยู่รูปประพรหมทั้งหมดเนี่ย นะคือรูปประพรหมคือมีทั้งรูปทั้งนามนะ สุทธาวาส ก็มีทั้งรูปทั้งนาม สุทธาวาส5ที่อยู่ของพระอนาคามี เทวดา6ชั้นก็มีทั้งรูปทั้งนามใช่ไหม บรรลุธรรมได้ไหม
ได้
เปรตบรรลุธรรมได้ไหม มีทั้งรูปทั้งนาม
ได้ ได้ แต่มันยากหน่อย
ได้นะ อาจจะไม่แน่ใจ
ได้
เปรตบรรลุได้นะ
ได้
แต่เป็นจำพวก
เปลี่ยนจีนหน่อย
ไหนอ่ะ อาจจะมีหลายจำพวกแต่ว่าจำพวกที่บรรลุได้ ไม่รู้ว่าชื่อเรียกเขาว่าอย่างไรเปรตก็บรรลุธรรมได้นะ เพราะนั้นเป็นเปรตก็ยังไม่เหลือวิสัย ในการที่จะบรรลุธรรม อาจจะเป็นผู้เคยประพฤติธรรมมาก่อนแล้ว มีความผิดพลาดอะไรบางอย่างได้ไปเกิดเป็นเปรตอะไรประมาณนี้แต่ใจที่ยังมุ่งหมายในการที่จะรู้ธรรมอะไรมันมีอยู่พอได้ฟังธรรมพระเจ้าปั๊บก็ บรรลุได้ พ้นจากความเป็นเปรตก็ได้ถ้าเป็นโสดาบัน ก็ดับความเป็นเปรตแล้วก็ไปสู่ความเป็นเทวดา บนเทวโลก มนุษย์มีขันธ์ห้าใช่ไหม บรรลุได้ไหม
ได้
ได้แล้ว ฉะนั้นแล้ว การที่ บุคคลจะเข้าไปถึงการ ทำมรรคผลให้เกิดขึ้นแล้วก็ บรรลุธรรมได้นะ จะต้องอาศัยรูปกับนามเกื้อกูลกันหรือเป็นไปในกันหรือประกอบกันอย่างนี้ในขณะประพฤติปฏิบัติขณะที่ประพฤติปฏิบัติอาศัยรูปกับนามแล้วก็ที่ตั้งแห่งการประพฤติปฏิบัติก็คือรูปกับนาม เพราะฉะนั้นการพิจารณากายพิจารณาจิต จึงมีความสำคัญเท่าเท่ากัน ไม่มีอะไรสำคัญกว่าอะไรเท่ากันเลยพิจารณากายกับพิจารณาจิตนี่ สำคัญเท่ากัน ฉะนั้นแล้ว เราต้องเข้าใจหลักการที่พระองค์ตรัสว่า รูปกับนาม ที่อิงอาศัยกันอยู่เปรียบเสมือน มนุษย์ที่อาศัยเรือข้ามมหาสมุทร ฉะนั้นคือกายกับใจที่เรามีอยู่ก็ต้องอาศัยข้ามมหาสมุทร ฉะนั้นแล้วการปฏิบัติ มีการพิจารณารูปกับนามคือขันธ์ห้า จึงไม่สามารถที่จะเว้นการพิจารณารูปเลยจะพิจารณาแต่จิตคือระบบของนามขันธ์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องประกอบกัน ความรู้ทั้งสองอย่างต้องเพียงพอต่อจิต เมื่อความรู้มันจะต้องเพียงพอต่อจิต มันจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่บอกตั้งแต่แรกว่าการพิจารณากายกับการพิจารณาจิตมีความสำคัญเท่ากัน ไม่ได้มีอะไรว่าสำคัญมากกว่ากันและการพิจารณากายนี้จะต้องพิจารณาไปจนถึงระดับสุดท้ายด้วย รองรับไปเรื่อยๆบางคนเข้าใจผิดว่า สักกายทิฏฐิทำลายได้แล้วชั้นต่อไปไม่ต้องไปพิจารณากายก็ได้ พิจารณาจิตไปอย่างเดียวเลยแม้แต่ชั้นอนาคามีขึ้นไปก็พิจารณาจิตอย่างเดียวก็ได้เลยก็ได้ อันนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจเฉพาะบุคคลแต่ไม่สามารถจะเป็นหลักการที่ถูกต้องได้เพราะหลักการที่ถูกต้องพระเจ้าบอกว่าให้มีขันธ์ห้า พระมหาโกฏฐิตะไปถามพระสารีบุตรว่า ประพฤติอย่างไรถึงจะได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน พระสารีบุตร วิสัชนาว่า พิจารณาขันธ์ห้านี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ได้เข้าถึงความเป็นโสดาบัน พระโกฏฐิตะไปทำตามก็ได้เป็นโสดาบัน แล้วไปถามอีกว่าทำอย่างไรถึงจะเข้าถึงความเป็นสกทาคามี พระสารีบุตรก็วิสัชนาว่าพิจารณาขันธ์ห้านี่ ได้เป็นสกทาคามี ก็ไปทำตามก็ได้เข้าถึงสกทาคามีแล้วไปถามพระสารีบุตรอีกว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถ เข้าถึงความเป็นอนาคามี พระสารีบุตรว่าพิจารณาขันธ์ห้านี่ ก็จะได้ถึงไปทำตามก็ได้เข้าถึงดีแล้วไปถามพระสารีบุตรว่าทำอย่างไรถึงจะได้เข้าถึงความเป็นอรหันต์ พระสารีบุตรบอกพิจารณาขันธ์ห้านี่แหละ มันละเอียดไปเรื่อยๆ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 ฉะนั้นแล้วแม้แต่ระดับสุดท้ายเนี่ยยังทิ้งขันธ์ห้าไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ โดยประสบการณ์ของพระอาจารย์พระอาจารย์เคยใช้วิธีการพิจารณาจิตอย่างเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับรูปเลย ไปไม่ได้ จริงๆยืนยัน สำหรับตัวเองนะคนอื่นอาจจะไปได้แสดงว่าบุญบารมีท่านมาก แต่สำหรับอาตมาแล้วไม่ได้ จึงให้ความสำคัญกับการพิจารณากายพิจารณาจิตเป็นเพียงแต่ว่าจังหวะไหนเราจะหนักไปทางจิตจังหวะไหนเราจะหนักไปทางกาย ฉะนั้นแล้ว จึงเป็นความสำคัญมากที่เราจะต้องพิจารณากายพิจารณาจิตเพื่อทำลายสังโยชน์และสังโยชน์เท่านั้นที่เราจะต้องละ เราไม่ต้องไปสงสัยแล้วก็ไปคิดว่าจะต้องละอันนู้นอันนี้ไม่ต้อง สังโยชน์เท่านั้นที่เราต้องละ ฉะนั้นแล้วเมื่อสังโยชน์เป็นสิ่งที่เราต้องละเราก็ต้องมาใส่ใจว่าเบื้องต้นคือสักกายทิฏฐิสังโยชน์นะ ว่าสักกายทิฏฐิสังโยชน์นั้นน่ะพูดถึงเรื่องอะไร เมื่อสักกายทิฏฐิสังโยชน์พูดถึงเรื่องกายแล้วในเรื่องกายนั้นก็ อธิบายไปชัดเจนว่าบุคคลละสักกายทิฏฐิสังโยชน์ได้อย่างหมดสิ้นออกจากจิตแล้ว วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ก็ถูกละไปพร้อมเพราะอะไรเพราะเป็นกิเลสชนิดเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปดูวิจิกิจฉาหรอก หรือว่าสีลัพพตปรามาสเพราะทุกคนมีอยู่แล้วแหละพวกนี้ แต่สักกายะนี่คือตัวการที่เราจะต้องเข้ามาทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นการพิจารณาเพื่อเข้าไปทำลายสักกายทิฏฐิสังโยชน์จึงต้องอาศัยกายเป็นที่ตั้งเลื่อนเน้นหนักในกายก่อน